สวัสดีครับ จากเพจกระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำสินค้านะครับ ที่ทำโดยเพจกระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับ แบบแรกนะครับ เป็นแบบกระป๋องหุ้มท่อขดนะครับทำจากกระป๋องสังกะสีนะครับ ข้อดีก็คือน้ำหนักเบานะครับ ข้อเสียคือโครงสร้างไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ มีโอกาสเสียหายจากการขนส่งได้นะครับ แล้วก็อาจเกิดสนิมได้นะครับ การเก็บรักษาก็เก็บรักษาให้ดีนะครับ อย่าให้อยู่ในที่ที่มีความชื้นนะครับ อย่างที่สองนะครับ โครงสร้างจะแข็งแรงขึ้นมากว่านะครับ อันนี้เป็นแบบท่อ PVC ขนาดนิ้วครึ่งนะครับ หนักเยอะกว่าหนักเยอะกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้หนัก3ขีดนะครับ ตัวนี้หนักประมาณครึ่งกิโลนะครับ เสียงจะทึบกว่าอันนี้นะครับ เสียงจะไม่ค่อยก้องเท่าตัวนี้นะครับ แต่ข้อดีก็คือแข็งแรงกว่านะครับ ส่วนแบบที่3นะครับทำจากท่อ PVC นะครับ ขนาด 2 นิ้วนะครับ แบบนี้จะแข็งแรงที่สุดนะครับ แล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ ด้านในจะมีห้องเผาไหม้ข้างในเป็นกระป๋องนะครับ ความแข็งแรงความปลอดภัยแน่นอนที่สุดนะครับ โอเคครับ